ชีวิตอุทิศเพื่อหน้าที่เครื่องแบบนี้มีความหมายกับเรา ปัญหาสังคมมีคนบรรเทาทุกเขาทุกเราทุกด้วยกัน ปวงประชาต้องอยู่ด้วยความหวังมีเราเป็นพลังปกป้องความฝัน ตำรวจเราพร้อมพลีกายถวายชีวันเพื่อการรังสรรค์สังคมที่สมบูรณ์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยเกียรติภูมิแห่งเรา ตำรวจมืออาชีพ
วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ งานแสดงมุทิตาจิต ผู้เกษียณอายุราชการสถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาองค์กรเราให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ
ร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์ พรจันท้าว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด สมรสกับนางประนอมพรจันท้าว มีบุตรธิดาหนึ่งคน ฝึกอบรมที่โรงเรียนตำรวจภูธรหก บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองสารวัตรสายงานสืบสวน สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี ร้อยตำรวจเอกฉลาด ดอนศรีจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด สมรสกับนางสุจิตรา ดอนศรีจันทร์ มีบุตรธิดาสองคน ฝึกอบรมที่โรงเรียนตำรวจภูธรสี่ บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ยี่สิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการ ป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี ร้อยตำรวจเอกปริญญา สิริทองจักร เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด สมรสกับนางนฤมลสิริทองจักร มีบุตรสองคน ฝึกอบรมที่โรงเรียนตำรวจภูธรสี่ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี ร้อยตำรวจเอกศรีศักดิ์ศรีกุลบุตร เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยแปด สมรสกับนางทองจันทร์ศรีกุลบุตร มีบุตรธิดาสองคน ฝึกอบรมที่โรงเรียนตำรวจภูธรสาม บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี ร้อยตำรวจเอกสันติ สุวรรณมี เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด สมรสกับนางพจรินสุวรรณมี มีบุตรสามคน ฝึกอบรมที่โรงเรียนตำรวจภูธรสี่ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี ร้อยตำรวจเอกไพบูลย์คำเพราะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยเก้า สมรสกับนางธนิดาคำเพราะ มีบุตรสองคน ฝึกอบรมที่โรงเรียนตำรวจภูธรสาม บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี ร้อยตำรวจโทรณฤทธิ์ สิทธิชัย เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีบุตรธิดาหนึ่งคน ฝึกอบรมที่โรงเรียนตำรวจนครบาล บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย รวมอายุราชการ สามสิบสอง ปี